สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับเปรี้ยวและรายการออกนอกบ้านไปกับแจมค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ ไอ-ดีไซน์ วงแหวนรามอินทรานั่นเองค่ะ ซึ่งเปรี้ยวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโครงการนี้ค่ะถูกออกแบบดีไซน์มาได้ทันสมัย และเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์เลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะเปรี้ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ออกนอกบ้านไปกับเปรี้ยวค่ะ ไปดูในส่วนของสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจใกล้ๆกับโครงการ ไอ-ดีไซน์ แห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเข้าไปดูภายในโครงการกันก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศภายในเนี่ยจะน่าสนใจสักแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวตามเปรี้ยวเข้าไปดูเลยค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านของเราค่ะ ลูกค้าเรามาดูในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งบริเวณที่เปรี้ยวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณสวนสาธารณะค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ และบริเวณด้านหลังค่ะ ก็จะมีเครื่องเล่นค่อนข้างมากมายเลยค่ะ ลูกค้า ซึ่งนะคะมีไว้ให้กับน้องๆหนูๆมาใช้เวลาในยามเย็นในการเล่นเครื่องเล่นนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีนิติบุคคลค่ะ คอยดูแลลูกบ้านนะคะ และยังมีรปภ.ระบบรักษาความปลอดภัย พร้อมกับกล้อง CCTV ค่ะ คอยดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ และภายในตัวบ้านของเรานั้นจะเป็นยังไง ตามเปรี้ยวเข้าไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้ค่ะเปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านของเราค่ะอยู่ซอย 27 ค่ะ อยู่บ้านเลขที่นะคะ 104/233 ค่ะ โดยมีลักษณะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 20.3 ตารางวาค่ะ และยังมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ 112 ตารางเมตรค่ะ บริเวณภายในนะคะ ชั้นที่ 1 ค่ะ ประกอบไปด้วย 1 ห้องโถงนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ภายในมี 1 ห้องน้ำค่ะ และบริเวณด้านหลังนะคะ มีการทำ built-in ครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และด้านบนนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 1 ห้องนอนใหญ่นะคะ และก็ 2 ห้องนอนเล็กค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีห้องน้ำภายในตัว 1 ห้องด้วยกันค่ะ และบริเวณที่เปรี้ยวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คันนั่นเองค่ะ และเช่นเคยนะคะ เปรี้ยวนะคะจะพาท่านผู้ชมออกนอกบ้านไปกับเปรี้ยวค่ะ เห็นเขาบอกว่านะคะที่นี่นะคะมีสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้เปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สถานที่แรกของเรากันแล้วนะคะ ซึ่งเปรี้ยวพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดโฝกวางชันค่ะ ซึ่งนะคะเป็นสถาปัตยกรรมไต้หวันค่ะ นิกายเถรวาทมหายานไทฮวานซื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ตรงนะคะถนนคูบอนค่ะ อยู่ห่างจาก ไอ-ดีไซน์ของเราเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะเป็นสถาปัตยกรรมของไต้หวันที่ออกแบบแบบจีนที่สวยงามเลยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไว้ให้สักการะหลายองค์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อของพระพุทธเจ้านะคะ และยังมีองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีจุดไว้ให้ปฏิบัติธรรมหลายจุดด้วยกันค่ะ และยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเยี่ยมชมเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ภายในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามเปรี้ยวเข้าไปดูเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้ของเรานะคะ สวยงามอย่างที่เปรี้ยวบอกไว้ตอนแรกเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณรอบๆโครงการของเรายังมีสถานที่ใกล้เคียงที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสำนักงานเขตคลองสามวานะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการเพียง 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ และยังมีนะคะแม็กแวลูซูเปอร์มาร์เก็ตเลียบคลอง2ค่ะ ที่คัดสรรสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดไว้คอยบริการลูกค้านั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการของเราเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะเปรี้ยวเองก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้พลังงานไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้สึกหิวมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม งั้นเปรี้ยวนะคะ ขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปหาอะไรทานกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ร้านกินเตี๋ยวชมทุ่งค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะอยู่ห่างจากโครงการ ไอ-ดีไซน์ของเราเพียง 7 นาทีเท่านั้นนะคะ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์ค่ะ บริเวณภายในนะคะ เป็นร้านที่สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีทิวทัศน์ที่ติดกับทุ่งนานั่นเองค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีซุ้มเล็กๆค่ะ ไว้ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปใช้บริการหรือว่าใช้เป็นที่นั่งรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงนั้นตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมบรรยากาศภายในร้านเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยใช่ไหมคะและจุดที่เปรี้ยวนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มไว้รับประทานอาหารที่อยู่ติดกับนะคะ ทุ่งนาได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ และอาหารที่เปรี้ยวสั่งนะคะ ก็มาครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ที่นี่นะคะไม่ได้ขายเฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะ ยังมีนี่เลยค่ะยำมาม่าทะเลนะคะ ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซุกี้ทะเลค่ะ นี่มีแต่อาหารทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ และมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เปรี้ยวรู้สึกว่าเปรี้ยวเนี่ยหิวกับอาหารที่อยู่ข้างหน้ามากๆเลยค่ะ เปรี้ยวขออนุญาตไปทานอาหารตรงนี้ก่อนนะคะ
การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมไอ-ดีไซน์ วงแหวนรามอินทรา เริ่มต้นจากถนนรามอินทรามุ่งเข้าสู่ถนนคู้บอน จากนั้นให้ขับตามทางมาเรื่อยๆ จะเจอสี่แยกพระพรหมคลองสอง แล้วขับตรงมาประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ที่เปรี้ยวพาท่านผู้ชมมาออกนอกบ้านไปกับเปรี้ยวนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อเปรี้ยวมาได้ทางเพจ Facebook ค่ะ J Asset Management ค่ะ และช่องทาง YouTube Channel นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในนั้นนะคะเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าราคาสุดพิเศษ ไว้ท่านผู้ชมได้จับจองเป็นเจ้าของทรัพย์ได้ง่ายๆอีกหลายทรัพย์เลยค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อ เรามีบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อฟรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้เปรี้ยวและรายการออกนอกบ้านไปกับแจมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ